ตำรวจจับตุนหน้ากาก ของกลางเฉียด 8 แสนชิ้น เจลอีกกว่าหมื่นลิตร มีรายงานว่าที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยตัวแทนจากสคบร่วมกันแถลงผลการระดมกวาดล้าง ผู้ที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคา และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่มีการผลิตไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ในระหว่างช่วงวันที่ 30 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา โดยสามารถจับกุมได้รวม 19 คดี ผู้ต้องหา 31 คน ยึดหน้ากากอนามัยจำนวน 787,779 ชิ้น และเจลแอลกอฮอล์มากกว่า 10,000 ลิตร พลตำรวจโทอำพลกล่าวว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำชับให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งระดมกวาดล้างปราบปรามการกักตุนขายหน้ากากอนามัยนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้ามาขายเกินราคาในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 จึงระดมตรวจค้นพื้นที่ปริมณฑลเช่น สมุทรปราการ บางบัวทอง ปากเกร็ด นนทบุรี ดอนเมือง พบหน้ากากอนามัยจำนวนดังกล่าว เป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศเวียดนาม ผ่านเข้ามาด้านอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยไม่ได้ขออนุญาตนำเข้าตามกฎหมาย และมีการนำไปขายเกินราคา อยู่ที่ 13 บาท 40 สตางค์หรือสูงกว่านั้น และเชื่อว่ายังมีขบวนการที่มีพฤติการในลักษณะดังกล่าวอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลจับกุมมาดำเนินคดี เนื่องจากเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในช่วงระหว่างที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับทั้ง 19 คดีพบว่า มีการทำเป็นขบวนการ และอาจมีสินค้าบางส่วนที่พบว่ามีการผลิตในไทย ซึ่งต้องส่งให้อย.รับไปตรวจสอบต่อ ส่วนคดีของแคนดี้รากแก่น นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ยืนยันว่าพบการกระทำผิดจริง แม้เจ้าตัวจะให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ขายต่อ แต่ตั้งใจจะนำไปบริจาคก็ตามสำหรับของกลางทั้งหมดที่ยึดได้ จะส่งให้อย.ทำการตรวจสอบว่าได้คุณภาพหรือไม่ หากได้คุณภาพจะส่งไปให้บุคลากรทางการแพทย์ไว้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไป หากไม่ได้คุณภาพจะมีการทำลาย